สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับและใครที่ แวบไปแวบมาผ่านเห็นช่องแอดมินในคลิปนี้นะครับ ก็วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า นะครับวันเวลาก็เดินไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย <laughs> ก็ จะสิ้นปีแล้วครับอีกสี่สิบกว่าวันก็จะสิ้นปีแล้ว ก็ ทุกอย่างยังเหมือนเดิม หมายถึงชีวิตของแอดมินนะ <laughs> ก็ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมาก ก็คาดว่าน่าจะปล่อยให้คนรุ่นหลังหรือลูกๆนะครับเขาดำเนินการ ในอนาคตต่อไปไอ้เราก็ เรียกว่าใกล้เกษียณงานแล้วก็ ทำ เต็มที่ว่างั้นเถอะเออ ก็ดูบอลเป็นจิตจะลักษณะเหมือนเดิม ฟุตบอล ไทยลีกหนึ่งนะครับช่วงนี้ก็ พักให้ฟีฟ่าเดย์ให้ทีมชาติไทยนะครับให้ทีมชาติไทยและทีมชาติหลายๆชาตินะครับ ไปลงฟาดแข้งในตารางฟีฟ่าเดย์ กันนะครับ สองอาทิตย์นะครับ อาทิตย์นี้แล้วก็อาทิตย์หน้าก็มาฟาดแข่งกันแล้วแหละ เมื่อวานนี้ฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ ลงทำการอุ่นเครื่องกับทีมชาติสิงคโปร์นะครับ ที่สนามธรรมศาสตร์นะครับผลปรากฏว่าทีมชาติไทยเอาชนะไปได้สามประตูต่อสองนะครับ ก็ถือว่า เปิดฤกษ์งามของ ผู้จัดการทีมใหม่นะครับ แอนโทนีฮัดสันนะครับก็ ถือว่าได้รับการต้อนรับที่ดีนะครับท่านผู้ชมที่เข้าไปในชมในสนาม หนึ่งหมื่น สองร้อยห้าสิบ ท่านนะครับถ้าจำตัวเลขไม่ผิดนะครับที่ขึ้นตรง scoreboard นะครับ ก็เชียร์ทีมชาติไทยนะครับเชียร์ทีมชาติไทย ก็ยังดูแนวโน้มว่าการแข่งขันในภาพรวมนี้จะออกมาเป็นเช่นไรนะครับตอนนี้อุ่นเครื่องเนี่ยชนะในแมตช์แรกเนี่ยสามประตูต่อสองต่อทีมชาติสิงคโปร์ เสกสรรลาตรีครับยิงประตูที่สวยงามมากนะ ก็ เท่าที่ได้ติดตาม กันมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ยุคอิชิอิ อย่างโฟกัสมาเลยนะครับตั้งแต่แต่ปี สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นมา เสกสรรลาตรีคือคนเหนือที่ค้นพบแล้วก็เบนจามินเดวิด สองคนนี้ ถือว่า เป็นอนาคตของทีมชาติไทยเลยแล้วก็มีสุภชัยใจเด็ดแล้วก็ แพทริกกุตตาสันนะน้องน้องเจ็บอยู่โอ้โชคร้ายมากเลยครับแพทริกกุตตาสันที่เจออุทัยธานีแล้วก็ เอ ซี แอล คือเอ็นไขว้เข่าตรงข้างหน้านะครับมันขาดนะครับเป็นอะไรที่ ที่โชคร้ายมากเลยนี่คือรุ่นใหม่ของทีมชาติไทยนะครับ แล้วก็ จะมี หลายๆท่านนะครับ หลายๆท่านเลยที่ พุ่งขึ้นมานะครับอ่าก็ขอให้รักษาฟอร์มรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีนะครับ รวมทั้งโจนาธานเข็มดีนะครับเนี่ยขวัญใจแอดมินนะครับ น้องมันก็เจ็บเอ้ยไปทำเอกสารว่าอย่างนั้นนะครับไปต่อเอกสารทาง ทางการอยู่ก็ไม่ได้ร่วมทีมในชุดนี้ อย่างเป็นทางการแต่ว่ามีชื่อเรียกเข้ามาแต่ขอถอนตัวอะไรประมาณนี้ ก็มีตัวเก๋าอย่างสารัตอยู่เย็นนะครับ เออแล้วก็ เจ้าอุ้มนะครับ ยังรักษาความแข็งแกร่งแล้วก็ความแม่นยำ เท้าซ้ายเมื่อวานนี้กดเป็นหนึ่งเอ่อคนละหนึ่งหนึ่งประตูนะครับแล้วก็ลูกที่สุดสวยที่สุดก็คือของ เสกสรร เสกสรรลาตีนะครับซึ่งโอ้โห ลูกนี้ยิงยากนะครับแต่ว่า คือยิงยากหมายถึงว่าต้องยิงยิงให้เต็มข้อแบบแบบเสกสรรลาตีนะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเออปังไม่ไม่ต้อง เขี่ยไปข้างหน้าหรืออะไรมาปั๊บหันปั๊บซัดตูมโอ้โห แอดมินนึกไม่ออกว่าคล้ายๆใครนะครับใน ระดับ เอ่อระดับเขาเรียกว่านานาชาติทางยุโรปนึกไม่ออกลูกนี้ยิงได้ คมมากอ่า แต่ทำให้ทีมชาติไทย เอาชนะไปได้สามประตูต่อสองนะครับแต่หลังๆยังต้องไปจูนอัพกันนะครับหลังเนี่ยรั่วรั่วแล้วรั่วอีกรั่วอีกรั่วแล้วก็ไม่รู้ว่าจะปรับจูนกันยังไงนะครับ ส่วน กลางกับแดนหน้าเนี่ย ก็ยังนี่แค่เจอสิงคโปร์หรอกครับต้องดูว่าเจออย่างแมตช์แมตช์เป็นทางการแบบศรีลังกาแล้วก็เติร์กเมนิสถานเนี่ยจะผ่านไหม ผลงานก็คือเอ้ยคำตอบก็คือผลงานที่ออกมานะครับอาจจะชนะหรืออาจจะเสมอหรืออาจจะแพ้ว่ากันอีกทีหนึ่ง หลังจากฟีฟ่าเดย์นะครับ ฟุตบอล ไทยลีกหนึ่งก็จะกลับมาเตะ ในนัดที่สิบสองนะครับจะครึ่งฤดูกาลแล้วอีกสามนัดก็ครึ่งฤดูกาล คู่แรกนะครับ ไปที่แพทสเตเดียมนะครับ เสาร์ที่ยี่สิบสอง สิบแปดนาฬิกา การท่าเรือเนี่ยจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชียงรายยูไนเต็ดนะครับกวางซงมหาภัย ก็ทั้งสองทีมนี่ก็ยังเร่งทำผลงานโดยเฉพาะการท่าเรือนะครับการท่าเรือเนี่ย โชว์ฟอร์มดีดีมากเลยหลังๆตั้งแต่เอาชนะ แปดศูนย์ กับพลังการ เอฟ ซี มาเนี่ยก็หลังๆก็ เก็บสามแต้มได้อย่างต่อเนื่องนะครับยกเว้นนัดที่แล้วเนี่ยเจอของแข็งของเดอะแบนนะครับเสมอ ศูนย์ศูนย์ นะครับแบงคอกยูไนเต็ด ที่เนี่ยที่ที่แพทสเตเดียมนะครับเก็บได้หนึ่งแต้มนะครับนัดที่แล้วเนี่ยเก็บได้แค่หนึ่งแต้มจากการเสมอ แบงคอกยูไนเต็ดเนี่ยทำให้อันดับตารางคะแนนของการท่าเรือเนี่ยอยู่อันดับที่สี่นะครับมีอยู่ยี่สิบคะแนนนะครับอยู่ในสไลด์ที่สองนะครับตารางคะแนน แข่งสิบเอ็ดชนะหกเสมอสองแพ้สามนะครับ อยากเห็นการท่าเรืออยู่ในอันดับหนึ่งและอันดับสองนะครับจะได้เห็นหรือไม่ไม่แน่ใจ ส่วน ผู้มาเยือนกวางซงนะครับ กวางซงกับสิงห์เชียงราย นัดที่แล้วเปิดบ้านสิงห์เชียงรายสเตเดียมตอนเอาชนะนครราชสีมา เอฟ ซี ไปสองประตูต่อศูนย์นะครับซึ่ง ทำให้เก็บสามแต้มและทำให้ตารางคะแนนขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่เจ็ดนะครับแข่งสิบ ชนะสี่เสมอสี่แพ้สองมีอยู่สิบหกคะแนนนะครับสำหรับเชียงรายยูไนเต็ดครับ ไปดูคู่ที่สองนะครับ คู่ที่สองเนี่ยแบงคอกยูไนเต็ดนะครับจะเปิด True บี จี Stadium นะครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีต้อนรับการมาเยือนของต่อพิฆาตนะครับคือ พี ที ประจวบนะครับ แบงคอกยูไนเต็ดเนี่ยหลังจาก นัดที่แล้วนะครับเสมอมานะครับเสมอการท่าเรือมา ศูนย์ประตูต่อศูนย์หล่นลงมาอยู่อันดับที่สามนะครับจากรองจ่าฝูงอยู่ดีๆนะครับ มีอยู่ยี่สิบเอ็ดแต้มนะครับ แข่งสิบเอ็ดชนะหกเสมอสามแพ้สองนะครับ ตามหลังจ่าฝูงอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอยู่สี่คะแนนแล้วก็ตามหลังราชบุรีอยู่หนึ่งแต้มนะครับอืมดูดูว่าเตะในบ้านจะเป็นเช่นไรนะครับสำหรับ แบงคอกยูไนเต็ดเตะในบ้านในนัดก่อนนั้นแพ้อุทัยธานีมานะครับสองประตูต่อหนึ่งแล้วก็มาเสมอการท่าเรือ มาเจอพีทีประจวบไม่ใช่ของง่ายนะครับพี่เตี้ยนี่ฟอร์มกำลังฮอตเลย เออ เสมอกับลำพูนวอริเออร์นี่นี่ไม่ฮอตแล้ว เสมอลำพูนวอริเออร์มันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับปกติต้องสามแต้มนะครับที่สามอ่าวสเตเดียมนะครับอืมหลุดฟอร์มไปนิดนึงก็ ไปเสียจุดโทษช่วงท้ายๆครับเสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งเก็บได้แค่แต้มเดียวนะครับในนัดที่ผ่านมานะครับ ทำให้อันดับตารางคะแนนของ พี ที ประจวบเนี่ยอยู่อันดับที่หกนะครับมีสิบเจ็ดคะแนนแข่งสิบเอ็ดชนะสี่เสมอห้าแพ้สองนะครับดูว่าแบบนี้จะเก็บสามแต้มได้หรือไม่นะครับไปเยือนบี ถิ่นถิ่นทูถิ่นแบงคอกครับ บี ที ทู บี จี นะครับ ไปดูคู่ที่สามนะครับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ กิเลนผยองไม่ผยองนะครับ สิบเก้านาฬิกานะครับจะเปิดทันเดอร์โดมต้อนรับการมาเยือนของแชมป์เก่า แล้วก็แชมป์สี่ถ้วยเมื่อฤดูกาลที่แล้วบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับเมืองทองนะครับ นัดที่แล้ว คือ เมืองทองนี่แพ้อย่างต่อเนื่องนะครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ นัดที่แล้วก็แพ้อุทัยธานี เอฟ ซี มาหนึ่งประตูต่อสาม ก็ก่อนหน้านี้ก็แพ้มา ล่าสุดก็แพ้นะครับทำให้สามแต้มนี้ไม่รู้ว่าจะควานหาจากที่ไหน สถิติห้านัดล่าสุดเก็บได้แค่สองคะแนนนะครับมีสิบแต้มนะครับอยู่อันดับที่สิบสามนะครับ น่าจะหล่นไปโซนตกชั้นมีโอกาสสูงแข่งสิบเอ็ดชนะสองเสมอสี่แพ้ซะห้านะครับสิบแต้มนะครับ ส่วนอุทัยธานีนะก็ ก็ค่อนข้างหลังจากเก็บสามแต้มได้นี่รอดูว่าอุทัยธานีเป็นอย่างไรเอาบุรีรัมย์ก่อนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ นัดที่แล้วแพ้นะครับนัดที่แล้วนัดที่ผ่านมาเนี่ย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ย ฟอร์มออกทะเลไปแพ้ฉลามชลไปสี่ประตูต่อสองนะครับก็เข้าใจว่า rotation นักเตะนะครับ แพ้ให้กับฉลามชลไปสี่ประตูต่อสองทำให้อันดับตารางคะแนนเนี่ย ถึงแม้ว่าจะจะเก็บสามแต้มไม่ได้แต่ว่ามันก็ลดช่องว่างนะเนาะลดช่องว่างระหว่างคะแนน ของจ่าฝูงกับรองจ่าฝูง ขณะนี้บุรีรัมย์แข่งสิบชนะแปดเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งมีอยู่ยี่สิบห้าแต้มนะครับ ห่างจากราชบุรีรองจ่าฝูงอยู่สามแต้มนะครับมีโอกาสนะครับมีโอกาสนะครับอืม ไปคู่ต่อไปเลยครับ ราชบุรีนะครับรองจ่าฝูงนะครับ สิบเก้านาฬิกาจะเปิดราชบุรีสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของ บี จี ปทุมนะครับของโค้ชอิชินะครับที่มาทำทีมในล่าสุดก็ เก็บได้สามคะแนนแล้วก็ยังไม่แพ้นะครับล่าสุดคุมไปสองนัดใน ไทยลีกนี่ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งนะครับ ก็นัดที่แล้วเสมอกับระยอง เอฟ ซี เป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งไม่ง่ายนะระยองนี่ยังมีเสสังลาตีอะไรแข็งแกร่งนะครับในกลางลุกนะครับ หนึ่งหนึ่ง นี่ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับถือว่าสมเหตุสมผลสำหรับ บี จี ในนัดที่แล้วนะครับ นัดนี้นะครับ บี จี เนี่ย ต้องไปเยือนราชบุรีเนี่ยไม่ใช่ของง่ายนะครับหรือว่าราชบุรีเนี่ยเป็นยังไงครับนัดที่ผ่านมา ราชบุรีนี่ นัดที่แล้วเดินทางไปถล่มอยุธยายูไนเต็ดไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับทำให้อันดับตารางคะแนนพุ่งขึ้นรองจ่าฝูง เรียบร้อยนะครับก่อนฟีฟ่าเดย์เนี่ยยี่สิบสองคะแนนนะครับแข่งสิบชนะเจ็ดเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับห่างจากบุรีรัมย์อยู่สามแต้มส่วน บี จี นะครับอยู่อันดับที่ห้านะครับมีสิบแปดคะแนนแข่งสิบเอ็ดชนะห้า เสมอสามแพ้สามนะครับอืม ไปคู่ต่อไปเลยครับ นครราชสีมา เอฟ ซี นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอยุธยายูไนเต็ดนะครับตรงกับวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสามนะครับเวลา สิบแปดนาฬิกา สำหรับนครราชสีมาเนี่ยฟอร์ม ไม่มีข่าวเลยว่าเอ๊ะจะเอาโค้ชโจมาคุมแทนอิสระศรีถล่มหรือแบบไม่ต้อง ไม่ต้อง tune up อะไรมากนะ มีโอกาสความเป็นไปได้สูงครับมีโอกาสความเป็นไปได้สูงนะครับณขณะนี้ นครราชสีมาอยู่โซนตกชั้นนะครับ นัดที่แล้วแพ้เชียงรายไปศูนย์ประตูต่อสอง ทำให้อันดับตารางคะแนนเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงครับอืมอยู่รองบวยนะครับแข่งสิบเอ็ดชนะหนึ่งเสมอสี่แพ้หกนะมีอยู่เจ็ดคะแนนเองนะครับอืม ก็อยู่เหนือลำพูนนะครับด้วยสกอร์ลูกได้เสียที่ ที่โดนยิงน้อยกว่าเหมือนกันเนี่ยใช้คำนี้ก็แล้วกัน อยุธยายูไนเต็ดครับน้องใหม่นะครับผู้มาเยือนนะครับอ่าไปดูนัดที่ผ่านมานะครับผลงานล่าสุดของอยุธยายูไนเต็ดแพ้ราชบุรีมาหนึ่งประตูต่อสามคาบ้านมาเช่นกันนะครับ แต่อันดับคะแนนเนี่ยยังอยู่สูงกว่า นครราชสีมา เอฟ ซี นะครับ สามสี่ ลำดับนู่นแหละอยู่อันดับที่สิบเอ็ดนะครับแข่งสิบเอ็ดชนะสองเสมอสี่แพ้ห้ามีอยู่สิบคะแนนนะครับก็ยังลุ้นอยู่นะครับถือว่าเป็นโซนล่างๆนะครับ ไปคู่ต่อไปครับพลังการ เอฟ ซี นะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของระยอง เอฟ ซี โอ้ร้อนๆหนาวๆนะครับพลังการ เอฟ ซี สิบแปดนาฬิกาตรงกับวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสามณขณะนี้พลังการ เอฟ ซี เนี่ยอยู่โซนตกชั้นนะครับอันดับที่สิบสี่ แข่งสิบเอ็ดชนะหนึ่งเสมอห้าแพ้ห้ามีอยู่แปดคะแนนถ้าสมมุติว่า ชนะแล้วก็เมืองทองไม่มีแต้มกับบุรีรัมย์เนี่ยพลังการ เอฟ ซี แซงทันทีเลยนะครับอืมขอให้ปังๆนะครับพลังการ เอฟ ซี พลังการ เอฟ ซี นัดที่ผ่านมาเนี่ย ก่อนที่จะมาเจอระยองเนี่ย ผลงานก็เก็บได้หนึ่งแต้มนะครับเสมอสุโขทัยที่บ้านสุโขทัยมันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็ ทะเลหลวง <laughs> ทะเลหลวงสเตเดียมหนึ่งประตูต่อหนึ่งก็ถือว่าเป็นแต้มใหญ่นะครับเพราะว่าพลังการ เอฟ ซี เนี่ยเดินทางไกลนะครับ ก็ ก็ลุ้นลุ้นหนีตกชั้นนะครับพลังการ เอฟ ซี ส่วนระยอง เอฟ ซี เนี่ยถือว่าผลงานดีอย่างต่อเนื่องเสมอ กับ บี จี มานะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เก็บได้หนึ่งแต้มในล่าสุดเนี่ยอยู่อันดับแปดนะครับมีสิบหกคะแนนแข่งสิบเอ็ดชนะสี่เสมอสี่แพ้สักสามนะครับอืมก็ถือว่า ผลงานดีครับฤดูกาลนี้ดีอยากเห็นขึ้นไปอยู่ top top ห้านะครับ ทีมใหม่ๆนี่เห็นขึ้นไปอยู่ top ห้านะครับระยอง เอฟ ซี นะครับ ไปคู่ต่อไปนะครับ สุโขทัยนะครับสิบแปดนาฬิกาตรงกับวันอาทิตย์เช่นกันอาจจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฉลามชลนะครับ หลังจากเสมอพลังการ เอฟ ซี มาเนี่ยสุโขทัย อยู่อันดับที่เก้านะครับมีสิบเอ็ดแต้มเท่าเท่ากันกับชลบุรีเลย แข่งสิบชนะสองเสมอห้าแพ้สามนะครับสิบเอ็ดแต้มแต่ว่าแข่งน้อยกว่าอยู่หนึ่งนัดนะครับไป หนีฝน ในแมตช์เจอราชบุรี เอ้ยใช่ไหม สุโขทัยอ๋อ ถ้วย เอ ซี แอล ของบุรีรัมย์นะครับแมตช์ตกค้างกับบุรีรัมย์เดี๋ยวได้ว่ากันอีกทีหนึ่งอ่า เปิดบ้านต้อนรับฉลามชลนะครับที่โค่นแชมป์เก่าออกมาได้ครับ สี่ประตูต่อสองทำให้ชลบุรีนี่ หนีโซนตกชั้นมาอยู่อันดับที่สิบเลยครับอืมมีอยู่สิบเอ็ดคะแนนนะครับแข่งสิบเอ็ดชนะสองเสมอห้าแพ้สี่นะครับอืม ผลงานเริ่มดีขึ้นต่อเนื่องนะครับแต่ว่าโค้ชเฮงเนี่ยก็บอกว่าไม่ไม่คุมถาวรก็มาคุมชั่วคราว หลักๆจะไปดูอะคาเดมี่อะไรประมาณนี้นะครับ ว่าอย่างนั้นนะครับอืมแต่ คิดว่าผู้ใหญ่เนี่ยน่าจะให้ทำทีมไปเรื่อยๆแหละเพราะว่าถ้ามาเปลี่ยนอีกก็ rotation นักเตะเอยหรือว่าโมเมนตัมของนักเตะเอยมันก็จะเปลี่ยนไปอีกนะครับตามแผนการเล่นของโค้ชคนใหม่เอออะไรประมาณนี้นะครับ สุดท้ายครับ วันอาทิตย์ที่ยี่สิบสามเช่นกันนะ สิบเก้านาฬิกาลำพูนวอริเออร์นะครับทีมบ๊วยของตารางจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอุทัยธานี เอฟ ซี นะครับ ลำพูนวอริเออร์เนี่ยผลงานไม่ดีครับตั้งแต่โค้ชกาม่าออกไปเนี่ยผลงานไม่ดีครับ นัดที่แล้วเนี่ยเสมอกับพีทีประจวบมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งถือว่าเก็บแต้มใหญ่มาได้นะครับลำพูน เอฟ ซี แต่ว่าสถานการณ์ภาพรวมอยู่ อยู่บ๊วยของตารางนะแข่งสิบเอ็ดชนะหนึ่งเสมอสี่แพ้หกมีอยู่เจ็ดคะแนนนะครับห้านัดล่าสุดมีอยู่สองแต้มนะครับอืม ก็ค่อนข้างจะหนักๆอยู่ หนักเอาการเลยอะลำพูนในฤดูกาลนี้แว่วๆมาก็งบทำทีมหรือว่าอะไรก็ไม่ปงปังปงปังในเหมือน ที่ผ่านมานะครับผลงานมันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ โอ้เสียงเฮลิคอปเตอร์ อยู่แถวๆบ้านแอดมินนะครับลำลูกกา ก็จะเป็นโซนเส้นทางเขา ส่วนอุทัยธานีครับผลงานดีต่อเนื่องนะครับนัดที่แล้วเอาชนะกิเลนผยองมาได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับนัดนี้ไปเยือน ลำพูนวอริเออร์ก็ถือว่า ถือว่าสูสีนะครับสูสี ถ้าหากว่าอยู่ในบ้านนี่อุทัยธานีจะเป็นต่อทันทีหรือว่า มิลอส โจซิกจะเป็นเช่นไรมิลอสจ็อกซิกนะครับจะนำทีมเก็บสามแต้มได้หรือไม่นะครับในการกลับมาคุมทีมคำลบสองเนี่ยถือว่าผลงานดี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 ไม่รู้จะว่าพูดดียังไงละอุทัยธานีหลังจากถล่ม กิเลนผยองมาอันดับก็พุ่งขึ้นมาอยู่อันดับที่สิบสองของตารางนะครับ หนีโซนตกชั้นได้สำเร็จ มีอยู่สิบคะแนนนะครับแข่งสิบเอ็ดชนะสองเสมอสี่แพ้ห้านะครับอืมขอไปเรื่อยๆนะครับผมนี่คือคะแนนล่าสุดตารางคะแนนแล้วก็โปรแกรมล่าสุดนะครับ ตารางคะแนนอยู่สไลด์ที่สองนะครับเลื่อนไปดูเลยครับอืมก็บุรีรัมย์ราชบุรีแบงคอกการท่าเรือแล้วก็ บี จี ปทุมนะครับนี่คือ top five นะครับ บุรีรัมย์ยี่สิบห้าคะแนนราชบุรียี่สิบสองแบงคอกยี่สิบเอ็ดการท่าเรือยี่สิบ และ บี จี ปทุมสิบแปดนะครับนี่คือ top five ส่วนสามลำดับสุดท้ายก็พลังการแปดคะแนน นครราชสีมา เอฟ ซี เจ็ดคะแนนแล้วก็ลำพูนเจ็ดคะแนนนะครับนี่คือล่าสุดเลยครับ ก็ติดตามรับชมรับฟังไปเรื่อยๆนะครับ ก็สถานการณ์แถวๆแนวชายแดนก็ ตึงเครียด ตึงเครียดกันขึ้นมา เมื่อคืนนะครับสิบสามพฤศจิกาเขมรขน บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด มาจ่อชายแดน อีกแล้วอืม ก็ ความเชื่อใครความเชื่อมันนะฮะไทยเราก็ต้องปกป้องอธิปไตยเต็มที่ ไอ้รัฐมนตรี ต่างประเทศของมาเลเซียก็ไปเชื่อ คนอย่างกัมพูชาไปเชื่อสแกมเมอร์บอกว่าเออระเบิดนั้นเป็นระเบิดเก่าอย่างเงี้ย อ่ามันไม่ได้มาดูไงมันก็เชื่อ เอ โอ ที เอ โอ ที มันก็ไม่ได้มามาเดินหรอกอืมมันก็เชื่อ น้ำปากไอ้คนอย่างสแกมเมอร์ของ ไอ้เขมรนั่นแหละมันก็ไปบอกนายมันรัฐมนตรี ต่างประเทศบอกว่าเออเป็นเก่าขอให้ทั้งสองประเทศใจยงใจเย็นเนี่ยเรามีอธิปไตยของเราเรามี การปกครองของเราอย่างชัดเจนอย่างมีช้านานมาเป็นพันๆปี ดังนั้น ที่มาเลเซียเรียกร้องให้ประชุมสันติพงษ์สันติภาพไม่ต้องไปหรอกครับไม่ต้องไปไม่มีประโยชน์ครับไม่มีประโยชน์อืม กับเขมรเนี่ยเรารู้ว่าจะต้องทำยังไงแต่ว่าแผนแผนของของทบหรือว่ากองทัพไทยเขาเขามีแผนอยู่แล้วแหละ ระดับ ระดับกองทัพไทยเนี่ยอันดับที่ยี่สิบห้าของโลกนะครับอันดับที่ยี่สิบห้าของโลกนะครับ ที่ยืนหยัดใน เช่นอาวุธยุทโธปกรณ์เอ่ยสร้างเองเอ่ยอะไรเองเอ่ยอะไรประมาณนี้มีแต่ว่าหลักๆก็นำเข้าอยู่ นะครับก็อยากให้ทางกองทัพไทยเนี่ย ผลิตอาวุธเองอะไรเอง ได้ละมั้งเพราะว่า งบ อะไรก็มี มีแล้วก็ บริหารจัดการดีๆนะก็น่าจะพอได้อยู่พอได้อยู่ เมื่อวานเนี่ยก็ รับอาวุธจาก อิสราเอลแล้วก็จีนนะครับที่ ส่งมอบกันไปนะครับ จีนนี่ยังไงไม่รู้ ก็เชื่อไม่ค่อยได้ครับ จะลองเชื่อดูอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันบอกว่าไม่ส่งอาวุธให้กับกัมพูชา คือเอาตรงใครเชื่อกัมพูชาเนี่ยมีแต่เรื่องเดือดร้อนนะครับไปเชื่อสแกมเมอร์มีแต่เรื่องเดือดร้อนนะครับอืม เออค่อยดีหน่อยนะปีนี้ไม่มี ไม่มีก็เอาตรงๆพวกสแกมมงสแกมเมอร์นั่นแหละพวก คอลเซ็นเตอร์โทรมาไม่มีเลยอืม มีอยู่ครั้งหนึ่งว่าโทรมาประมาณเจ็ดโมงเช้าโทรมาจากธนาคารออมสินนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่น คุณอย่ามาแหกตาเลยว่าเงี้ยผมรู้ว่าคุณโทรมาจาก call center ว่าเงี้ย นี่เล่าให้ฟังเฉยๆ <laughs> โทรมาจาก call center ผมเชื่อว่าธนาคารทุกธนาคารเนี่ย ยังไม่แปดโมงเขาไม่ทำงานทำการกันหรอกว่าเงี้ยเขายังไม่ไปยังไม่ถึงเลยรถยังติดกันอยู่เลยว่าเงี้ย คุณอย่ามาโม้ว่าเงี้ยเราจะฟ้องจะฟ้องนะฟ้องก็ส่งเอกสารมากูจะฟ้อง คดีกูเรื่องอะไรกูไม่ได้ไปโกงโกงใครที่ไหนอะไรประมาณนี้จะตรวจสอบกูอะไรล่ะมีแต่มึงนั่นแหละจะมาหลอกกูอะไรแอดมินก็พูดไปเลยอะไรประมาณนี้ ก็ มันพูดอะไรอีกไม่รู้ก็ไม่ได้ฟังวางสายไปเออประมาณนี้ครับผม สำหรับวันนี้คลิปนี้ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขเยอะๆนะครับ งานการก็ทำได้เท่าที่ทำนะครับอย่าไปเร่งอย่าไปรีบนะครับเดี๋ยวไมเกรนขึ้นเอาประมาณนี้นะครับให้มีความสุขครับในการดำเนินชีวิตแล้วทุกท่านจะสบายเองสวัสดีครับ